โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม คิวดาร์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะไปเล่น สุ่มทีม แต่แรงนะ ผมมาเพื่อน3คนนะ 4-3 นะ ก็จะเป็นยังไง ไปดูในเกมเลยนะครับผม Let's go ตัว ถึงนะครับ อุ้ย อยู่ใส ตายนี่ ปืนไม่มี
ไหนเซฟอยู่ไหน
ตายได้เลยนะครับ โอ้ตายเลย ลูกนี้ใครได้คิวอ่ะ
หนอกที่มาบ้านเซฟ หมาย
โอ้โหอะไรอ่ะ
ไม่ เจ็บ
เขีย
เจ็บเลย เจ็บหมดเจ็บหมดเจ็บหมดเจ็บเลยโอ้ย ทำก่อน
สวยเพื่อน
Double kill.
มาทีหลังได้นะครับ แค่นั้นแหละ
คนปิดไม่หนีเว้ยคุยอยู่คนเดียวนี่
เดี๋ยวดีแล้วเพื่อน ลง
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
สอง
โอ้โหชาร์จออกหมดเลยเฮีย
Dominating.
คุยยิงไกลไปเลย คุยนี่
เกินไปไหม ได้ล้านะไม่ได้ล้านะ
มันกำลังยืนหวานก็เด่นจริง เด็ด เกมนะ
มาแล้วจ้า
ขอของหน่อย ขอของหน่อย
โอ้โห
ไอ้วะ
ไปแล้วจ้าเห็นตัวหนึ่ง
ดาวอยู่
ยิ้ม
อ่า
เนาะ
Unstoppable!
เด้ ไหนล่ะ
ยิงคนยาวปะ อุ้ย อะไรอ่ะ
กำลังเสริมด่วนกำลังเสริมด่วน
อูไปโคตรไกล ไปไปไป
ไปไปไป
เอ้า เจ็บสายสาย
ไม่อยู่หน่อย
เอ้า
โอ้เพื่อนขึ้นไปปะ
เออ
ตึงจัด
ก็เด็กเอ้ยมีคนลงไอ้น้อง
เอ้ย
ลง
กิวคูดาวอยู่
เอาหาย ไหนวะ
เกียเอฟเจ็ดเก้า
เอา เอา
เหี้ยโดนตัวเองอีก
เยอะใช่ช่วยได้
Rampage!
ช่วยด้วย
ช่วยได้ช่วยได้
ช่วยด้วย
เอาหน่อยเพื่อนหน่อยมาหน่อย ตายแล้วตายแล้ว
โอ้ดาวดัดดัดโอ้โหไม่ทันเลยแล้วอยู่แต่หน้าดัด
ดาดาดา
แล้ววิ่งหน่อยไม่ได้
กูดาว
ช่วยด้วย
ดาวพร้อมกันเฉย
มีใครมาเลยโอ้โห
ไปตรงนั้น ขอบคุณนะ
เซฟเซฟเซฟวิ่งมาเซฟมันก็ไปแล้วไปแล้วเซฟ เซฟ นี่ไม่มีใครมองกูเลยสิ
หาว่าไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
เยี่ยมเลย
นี่ไปอีก
เดี๋ยวไง
เหี้ย
กูตายแล้วเพื่อน ไม่เดือด
ที่
หาว่าไปเดินด้วย
Killing spree!
รักรัก
ช่วยจอดิ จอหน่อยช่วยจอหน่อย รออะไร
ช่วยด้วย
เจ็บเจ็บ
เจ็บเบอร์จัดเลย
คิวคูลดาวน์อยู่
มันเดือดจังฮะเฮ้ย เอาดีเด้อ
สวยรัก ไอ้พวกเรา
ช่วยด้วย
เกียร์แล้วเกียร์แม่ผมดู ดัดเอาเดี๋ยว
เดือดจังวะ
เจ็บ
Killing spree!
โอ้แก้วเก้าสิบอย่างมีอีก อันช้าเลย
ไม่
เอา
กูดิกูดิ
Killing spree!
พบศัตรูแล้ว skill cooldown อยู่
โอ้ย กระตุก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 
เจ็บปวดนะ
เอ้าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย โอ้ เหี้ยเกินไป ไม่ได้ไอ้โว้
เอ้าใครทันล่ะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย เกินไปไปร้านเสียดิ หลังยิงมันเลย หลังถูกเบอร์โว้ย
เหี้ย
แม่
บ้าไป
เหี้ยโอ้แม่เล่นเลย เซฟ เซฟด้วยได้เซฟยาวเซฟ ทำตาอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ช่วยเพื่อนหน่อยได้ช่วยเพื่อนหน่อย ช่วยเพื่อนหน่อยดัด
อิน
เออ ได้วิ่งไปหน่อยดัดเด้อช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
มันน็อกแล้วอ่ะไม่ได้ซ้ำ
แต่นี่จะมึงตั้ง
ขอบคุณนะ ขอยาหน่อย
เยอะหรือ FDY อีกนี่วะ
ขอยาหน่อย
เหมาะยิงคนเดียว ไอ้เสียดาวไอ้เสียดาว
Killing spree!
ไอ้บอ
ขอยาหน่อย
ดาวเนาะ
ขอบคุณนะ
เฮ้ยเดือดจัดเดือดจัดตอนนี้ อ่ะโอ้
ไปอีกตัวนึงเสีย
ไปตรงนั้น
เหลือเพื่อนเฮ้ยเพื่อนสวย
ไปเลย สวย
ขอบคุณนะ
มาแหละเฮีย
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่อ้าว
อ้อ เฮีย
เฮ้ย มาตอนไหน เก็บหมดเลย โอ้ยสอง กุมขมับเลยเมื่อกี้นี้
มันเกินไปว่ะเฮีย
อันนี้ก็ที่รวมมาก็ได้หลายคิวนะ